ในเรื่องของการ test เลนส์ blue นะครับ วันนี้ผมจะใช้ เลเซอร์ wavelength ระดับ 415 นะครับผม ไม่น่าจะเห็นหรอก มันตัวเล็กมากเลย ครับ test ในรูปแบบนี้ก็คือเราส่องเข้าไปที่ผ้าสีขาว อันนี้กระดาษทิชชู่ แล้วก็เอาเลนส์ไปบังนะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มจากเลนส์ blue ตัวหนึ่งก่อน ครับ ก็ ทดสอบแล้วมันก็ทำให้แสงทะลุออกไป เรียกว่า soft ลงนิดนึงอ่ะ ครับ เรามาดูของอีกที่หนึ่งบ้างครับ ครับ ก็สังเกตได้ว่า soft ลงนิดนึงเหมือนกัน ครับเลนส์อีกฝั่งหนึ่ง ก็คือเหมือนกันเลย นะเรามาดู blue ของที่ร้านครับ ซึ่งอันนี้เป็น Blue Plus ไม่มีสต็อกนะครับ เป็นเลนส์หลักทางอย่างเดียวเท่านั้น มันก็จะ protection ได้แบบนี้ครับ เราเอาเข้าไปกัน ครับ มันก็จะเป็น full protection นะครับ แสดงว่าเลนส์ UV ตัวนี้กันได้ ในคลื่นความถี่ที่สูงกว่า โอเคไหม พอก่อน
ไม่รู้ว่าต้องปรับอีกหน่อยวะ
เวลาจับเลนอะพี่
มันก็เห็นชัดอยู่นะ